สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอในส่วนของ งานของโชว์รูมนะครับ เกี่ยวกับ งานระบายรถในสต็อกนะครับ รถที่มาระบาย จะเป็นรถตัวเก่านะครับผม อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เป็น Everest นะครับ เครื่อง 2.2 นะครับ Everest ตัวนี้ใช้เงินออกรถ 50,000 นะครับ แคมเปญในงาน ใช้เงินออกรถ 50,000 นะครับ นี่ครับ เป็นโฉมเก่า ขาว นะครับจริงๆเป็นรถใหม่นะ ที่ผลิตใหม่นะครับรถปี 2018 นะครับ เนี่ยครับ แต่ผลิตออกมาก่อน Minor Change ก็เลยค้างสต็อกนะครับ Everest นะครับ 1569 ราคา 1,500,000 ตัวนี้ส่วนลด ที่จัดแคมเปญจะมีอยู่ 170,000 นะครับ จัดแคมเปญออกมาแล้วนะครับส่วนลด 170,000 เหลือใช้เงินออกรถ 50,000 นะครับส่ง 84 งวด 21,221 นะครับ ครับเป็นเครื่อง 2.2 นะครับตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ เป็นเครื่อง 2.2 ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ เพราะโฉมใหม่จะเป็น เครื่อง 2,000 นั่นเป็น เบาะแถว3ปรับไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นระบบแฮนด์ฟรี นะครับ ใช้เงินออกรถ 50,000 นะครับคันนี้สีขาว นอกจากตัวนี้ก็จะเป็นตัว XL Plus นะครับตัวขาวเหมือนกัน นี่คันนี้ครับ ใช้เงินออกรถ 5,000 นี่ครับเป็นตัวเก่านะครับ 5,000 นะครับ XL Plus แคป ตัวสูงเกียร์ธรรมดานะครับส่ง84 งวด 9,467 นะครับ พวงมาลัยจะเป็นแบบเดิมอยู่นะครับ XL Plus ตัวเก่าจะไม่มีบันไดข้างนะครับโฉมใหม่จะมี แต่ว่าเป็นรถล้างสต็อกนะครับ ใช้เงินออกรถ 5,000 เครื่องยนต์ 2.2 เหมือนกัน อันนี้ XL Plus อันนี้ Everest ขับ 2 สนใจก็ลองสอบถามเข้ามานะครับรถต้องระบาย ให้หมดสต็อกก่อน สิ้นปีนี้นะครับ รถมีจำกัดครับมีแค่ที่เห็น ใครจัดไฟแนนซ์ผ่านก่อนก็รับไปเลย